ก็คลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงแอปพลิเคชัน TikTok กันบ้างนะครับสำหรับใครนะครับที่ใช้งานแอปพลิเคชัน TikTok อยู่นะครับแล้วรู้สึกว่ามันช้ามันค้างมันอืดมันรวนนะครับเราจะมีวิธีแก้ไขได้อย่างไรนะครับอันดับแรกนะครับให้เพื่อนๆไปที่ Play Store ก่อนนะครับไปหา Play Store ตรงนี้นะครับแล้วพิมพ์คำว่า TikTok ไปเลยนะครับ TikTok นะครับ TikTok แบบนี้นะครับ T R เห็นไหมครับ TikTok กดเข้าไปที่ TikTok นะครับ เสร็จแล้วนะครับมาดูตรงนี้นะครับ ถ้าของใครที่ขึ้นคำว่าอัปเดตนะครับแสดงว่า TikTok ของเพื่อนๆเป็นเวอร์ชันเก่านะครับให้เพื่อนๆกดคำว่าอัปเดตนะครับแล้ว TikTok จะอัปเดตให้นะครับพออัปเดตเสร็จปุ๊บมันจะขึ้นคำว่าเปิดใช้งานแบบนี้นะครับแสดงว่านะครับถ้าเรา มองเห็น ตรงนี้นะครับเป็นคำว่าเปิดใช้งานแสดงว่า TikTok ของเราเป็นเวอร์ชันใหม่แล้วนะครับพอเป็นแบบนี้เสร็จปุ๊บนะครับให้เราเข้าไปที่ TikTok ของเรานะครับ เข้าไปที่ TikTok ของเรานะครับ ให้เรานะครับไปล้างไฟล์ขยะ
แม่งอะไรนักหนาไอ้สัส
นะครับ ไปล้างไฟล์ขยะนะครับล้างไฟล์ขยะ
เพื่อสร้างรายได้ อยากจะเข้า
ล้างไฟล์ขยะใน TikTok ทำอย่างไรนะครับไปที่ขีด3ขีดมุมบนขวานะครับ แล้วมาที่คำว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวตรงนี้นะครับ กดมาตรงนี้นะครับมันจะมีคำว่า เพิ่มพื้นที่ว่างเห็นไหมครับคำว่าเพิ่มพื้นที่ว่างนะครับกดเข้าไป เสร็จปุ๊บมันจะมีแคชเห็นไหมครับพอเราใช้งาน TikTok ไปนานๆนะครับมันจะเกิดการสะสมของไฟล์แคชนะครับหรือไฟล์ขยะที่แอปสร้างขึ้นนั่นเองนะครับให้เรามาล้างไฟล์ขยะตรงนี้ด้วยนะครับกดล้างปุ๊บนะครับให้แคชมันหายไปเห็นไหมครับเป็น00แล้วนะครับ แค่นี้นะครับ TikTok ของเราก็จะกลับมาทำงาน เร็วและแรงเหมือนเดิมนะครับถ้าใครที่เกิดปัญหาแอป TikTok มีปัญหาก็ให้ทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ